สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับ KruNang ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาหา หรม.กันต่อเนาะจากคลิปที่แล้วเราหา หรม.โดยการหาตัวหารร่วม แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาหาอีกวิธีหนึ่งโดยการแยกตัวประกอบนั่นเอง เดี๋ยวทวนเรื่องตัวประกอบก่อน การแยกตัวประกอบก็คือการเขียนในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะของจำนวนนั้นๆ อย่างเช่น 12ครูแยกตัวประกอบออกมาเป็น2คูณ2คูณ3 2คูณ2เป็น4เนาะ4คูณ3เป็น12เรื่องการแยกตัวประกอบเนี่ยเดี๋ยวนักเรียนไปทบทวนในคลิปที่แล้วเรื่องการแยกตัวประกอบนะคะ ขั้นตอนการหา หรม.โดยการแยกตัวประกอบทำยังไงบ้าง ขั้นตอนแรก ให้นักเรียนแยกตัวประกอบทั้งหมดของจำนวนนับที่เราต้องการหา หรม.ออกมา ขั้นตอนที่2พิจารณาตัวประกอบเฉพาะใดบ้างที่ซ้ำกัน และขั้นตอนสุดท้ายคือนำตัวประกอบเฉพาะที่เราพิจารณาเมื่อกี้มาคูณกันทั้งหมดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลย อย่างเช่นข้อนี้ครูบอกว่าให้หา หรม.ของ12และ20 12และ20ให้แยกตัวประกอบทั้ง12และ20ดูตัวแรกก่อน12แยกตัวประกอบออกมาเนาะ แยกตัวประกอบก็คือหาว่าอะไรสามารถคูณกันได้12อะไรสามารถคูณกันได้12บ้าง2คูณ6ได้ไหม2คูณ6เป็น12เนาะ2เป็นจำนวนเฉพาะแล้วไม่ต้องแยกต่อแต่ว่า6สามารถแยกต่อได้เพราะยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ6อะไรคูณกันได้6 2คูณ3เป็น6หมดหรือยัง เป็นจำนวนเฉพาะหมดแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราจะได้ตัวไหนบ้างที่ครูเคยสอนดูแต่ละสายสายนี้ได้เลข2สายนี้แยกมาทางนี้ได้เลข2อีกสายหนึ่งแยกมาทางนี้ได้เลข3อันนี้เก็บไว้ก่อน ต่อมาอีกตัวหนึ่งคือ20แยกตัวประกอบของ20อะไรคูณกันได้20บ้าง 5 คูณ 4 ได้ไหม 5 4 20 5 เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เพราะว่าไม่มีอะไรหารลงตัวนอกจาก 1 กับ 5 เนาะ ไปทวนเรื่องจำนวนเฉพาะด้วย แต่ว่า 4 แยกได้อีกเนาะ 4 แยกได้ 4 ก็คือ 2 คูณ 2 อ่ะ หมดหรือยัง 2 เป็นจำนวนเฉพาะแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นหมดแล้ว สายนี้คือเลข 5 มาดูอีกสายนี้เลข 2สายสุดท้ายตรงนี้เลข 2 เนาะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเขียนใหม่ให้สวยๆเนาะ 12 แยกออกมาได้อะไรบ้าง ได้เลข 2 ตรงนี้เนาะ เลข 2 ตัวนี้ก็คือคูณ 2 และสุดท้ายคือเลข 3 ตัวนี้คือคูณ 3ถ้ากลัวผิดให้นักเรียนตรวจคำตอบโดยการลองคูณดูว่ามันได้ 12 ไหมเนาะ2คูณ2เป็น 4 เนาะ4คูณ3เป็น 12 โอเค ถูกต้อง อีกตัวหนึ่ง 20 20 มีอะไรบ้างมีตัวนี้ 5 เนาะ คูณ ตัวนี้ 2 และตัวสุดท้ายข้างหลังคือ 2ตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนแยกตัวประกอบเสร็จแล้ว หลังจากนั้นให้เราพิจารณาตัวประกอบเฉพาะตัวใดบ้างที่ซ้ำกัน พูดง่ายๆคือให้เราจับคู่นั่นเอง ให้เราจับคู่เนาะ จับคู่ยังไง บรรทัดบน กับบรรทัดล่างให้จับตัวที่เหมือนกัน อย่างเช่นตัวนี้ ครูจับเลข 2 ตัวนี้คู่กัน จับเลข 2 ตัวนี้คู่กัน 1 คู่ให้เราเขียนออกมา 1 ตัวเนาะ 1 คู่ให้เราเขียนออกมา 1 ตัว คือยังไง ดูนะ 2ครูจับคู่1คู่ให้เราเขียนออกมา 1 ตัว มีอีกไหม มี1คู่เนาะ ตรงนี้คือคู่ 2เราก็เอามาคูณกัน หมดหรือยัง ข้างบนเหลือ 3 ข้างล่างเหลือ 5 เนาะ อันนี้คู่กันไม่ได้เพราะว่ามันไม่เหมือนกัน เราจะจับคู่เฉพาะตัวที่เหมือนกันเท่านั้น เพราะฉะนั้น 3 กับ 5 เราไม่ต้องไปสนใจ ตอนนี้คู่มันหมดแล้ว ได้แค่ 2 กับ 2 เนาะ ได้ 2 คูณ 2 2 คูณ 2 เท่ากับ 4 เพราะฉะนั้น ก็ตอบได้แล้วว่า หรม.เนาะ ของ 12 และ 20 คือ 4 นั่นเอง หรม.ของ 12 และ 20 คือ 4 นั่นเอง คราวนี้ถ้ามันเป็น 3 ตัวล่ะได้ไหม มันจะมีแบบ 3 ตัวเนาะ เดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างแบบ 3 ตัวบ้าง ให้หา หรม.ของ 15 30 และ 45 3 ตัว 15 30 และ 45 ทำเหมือนเดิมเลย ดูตัวแรกมาแยกตัวแรกก่อน 15 อะไรคูณกันได้ 15 3 คูณ 5 ได้ 15 3 เป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง เป็นแล้ว เพราะว่ามีแค่ 1 กับ 3 ที่หารลงตัว 5 ล่ะ 5 ก็เป็นแล้วเนาะ ต่อไป 30 อะไรคูณกันได้ 30 บ้าง 3 คูณ 10 เนาะ 3 คูณ 10 แยกได้อีกไหม 10 แยกได้เนาะ 2 คูณ 5 เป็น 10 ครบแล้ว ตัวสุดท้าย 45 อะไรคูณกันได้ 45 3 คูณ 15 เนาะ 15 แยกได้อีก ก็คือ 3 คูณ 5 ครบแล้ว ต่อไปขั้นตอนเขียนให้สวยงาม 15 ก็คือทั้ง 3 และ 5 เนาะ แต่ละสาย ตรวจคำตอบโดยการเอามาคูณกัน 3 5 ได้ 15 โอเค 30 มีตัวไหนบ้างมีสายนี้คือเลข3เนาะตัวนี้ มาสายนี้เลข2ตัวนี้นะคะ แล้วก็มาสายนี้สายสุดท้ายเลข5คูณ5ตรวจคำตอบเนาะ3คูณ2เป็น6 6คูณ5ได้30โอเค45มาสายนี้เลข3มาสายนี้เนาะมาสายนี้สีชมพูเลข3อีกสายหนึ่งแยกมาทางนี้เลข5ตรวจคำตอบ3คูณ3เป็น9 9คูณ5ได้45โอเคต่อไปจับคู่ คราวนี้มันไม่ได้เป็นคู่แล้วเพราะว่ามันมี3ตัวเนาะก็คือจับ3ตัวนั่นเองคราวนี้ถ้ามันมี3ตัวจับ3ตัวถ้าหาหรม4ตัวก็ต้องจับพร้อมกัน4ตัวโอเคไหมคะมีอะไรบ้างที่ซ้ำกันทั้ง3ตัวอันนี้เลยเลข3ซ้ำกันทั้ง3ตัวเลยเพราะฉะนั้นจับพร้อมกัน3ตัวแต่เวลาเขียนเอามาเขียนแค่ตัวเดียวนะคะแบบนี้หมดหรือยังตัวไหนอีกที่ซ้ำกันเลข5เนาะเห็นไหมซ้ำกันทั้ง3ตัวก็คูณ5หมดหรือยังคะหมดแล้วเพราะว่านี้เหลือเลข2ตัวเดียวอันนี้ก็เหลือเลข3ตัวเดียวจับคู่กันไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นคูณกัน3คูณ5ได้15แค่นี้เองจบละหรมของ15 30และ45คือ15นั่นเองตอบเนาะหรมของ15 30และ45คือ15จบละเสร็จแล้วค่ะค่ะสำหรับวันนี้KruNangก็ขอจบเรื่องการหาหรมโดยการแยกตัวประกอบไว้เท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ